ท่าต่อไปนะคะคือท่า Lunge Twist นั่นเองนะคะสำหรับท่านี้นะคะก็ทำได้ง่ายๆนะคะอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะเป็นหนังสือก็ได้หรือว่าจะเป็นหมอนสักใบหนึ่งนะคะแล้วก็สำหรับท่านี้นะคะประโยชน์ที่จะได้ก็คือในช่วงบริเวณของตัวขาของเรานั่นเองนะคะใครที่อยากจะมีขาเรียวขากระชับนะคะสามารถที่จะออกกำลังกายท่านี้ได้เลยค่ะรวมถึงนะคะการทวิสต์ของท่านี้นะคะก็จะได้ช่วงบริเวณท้องไปด้วยนะคะในเรื่องของการหมุนนะคะกล้ามเนื้อเข็มขัดบริเวณหน้าท้องเดี๋ยวเราทำพร้อมกันเลยนะคะง่ายๆค่ะอย่างแรกเลยนะคะให้ก้าวขาออกไปหนึ่งข้างก่อนแบบนี้นะคะก้าวกว้างๆเลยนะนะคะเสร็จเนี้ยเนี่ยเราลองวัดกันดูก่อนนะคะว่าในขณะที่เราย่อนะคะพยายามหย่อนเข่าข้างนี้ค่ะลงไปให้แตะพื้นในระดับแนวตรงแบบนี้นะคะเข่าข้างนี้ต้องไม่เลยปลายเท้านะคะเสร็จแล้วนะคะอุปกรณ์ที่เรานำมาก็ถือซะหน่อยนะคะเป็นหนังสือเนาะนะคะถือแบบนี้ไปนะคะบริเวณแนบข้างลำตัวของเราแบบนี้นะคะในจังหวะขึ้นให้เราขึ้นแค่นี้พอนะคะไม่ต้องถึงขนาดเข่าตึงนะคะขึ้นแค่นี้นะคะแล้วเราก็หย่อนลงในแนวตรงแบบนี้นะคะจังหวะขึ้นนะคะเกร็งหน้าขาแล้วก็ดันตัวขึ้นมาแบบนี้แล้วค่อยๆลงไปแบบนี้นะคะทีนี้เรามาเพิ่มการทวิสต์เข้าไปค่ะนั่นก็คือการหมุนแบบนี้นะคะอ่าเพิ่มนะจังหวะลงบิดบิดลำตัวไปแบบนี้นะคะไปแค่ลำตัวท่อนบนเท่านั้นค่ะแล้วก็บิดกลับคืนมาในจังหวะขึ้นลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกเราก็จะทำนะคะสลับข้างกันนะคะข้างละ สิบสอง ครั้งถึง สิบห้า ครั้งนะคะ สามถึงสี่ เซตค่ะตอนบิดก็บิดให้รู้สึกว่าบริเวณหน้าท้องของเราเนี่ยมันถูกบิดไปด้วยนะคะ